แล้ว
จ้า
ออยยายหมดแล้ว
โอ้เหรอยาย เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาขวดใหม่ให้ ไหนขวดเก่าอยู่ไหน
ขวดเก่าอยู่นี่
หมด <laughs> หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ขวดใหม่อ่ะ เมื่อวานยายไปหาหมอมา หมอว่าไงบ้าง
หมอ วัดความดัน2 รอบ
โอ้
ดันยาย
<laughs>
ปกติแล้ว
เท่าใดยาย
112/85
ป้าดจาก190 180ใน2 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้มันนิ่งจริงๆนะความดันยาย แล้วหมอทักอย่างอื่นด้วยไหมยาย หมอถามอะไรยายบ้างเมื่อวาน
ยายก็สดชื่นดีเขาว่า ไม่เป็นไรแล้ว
แต๋วจำได้ว่า แต๋วเอาออยขวดแรกให้ยายกินเดือนมีนาคมปี 2565 ตอนนั้นยายไปตรวจเลือดกลับมารายงานแต๋วบอกว่า หมอบอกว่าไตเสื่อมรุนแรงระดับ 3 วางแผนฟอกไตใช่ไหมคะยาย
ใช่
ทีนี้แต๋วก็เลยขอคุณหมอว่าอย่าเพิ่งฟอกได้ไหมขอให้ได้ หาวิธีรักษาดูแลยายดูก่อน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ออยขวดเปล่าเต็มบ้านเลย <laughs> แรกๆเนี่ยเต๋าจำได้ว่าเต๋าให้ยายกินเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดใช่ไหม
ใช่
หลังจากนั้นมา ผ่านไป1 เดือนลดเหลือ1 เม็ดเช้า1 เม็ดเย็น ผ่านไปอีก1 เดือนกินปกติจนถึงวันนี้เลยแค่วันละเม็ดใช่ไหมคะยาย
ใช่
ยายกินเวลาไหน
ยายกินเวลาเช้า
เช้านี่ตื่นขึ้นมาเลยหรือว่าหลังอาหาร
หลังอาหาร
หลังอาหารกี่นาทีกี่นานแค่ไหน
ประมาณ15 นาทีหรือ20 นาทีนี่แหละ
อันนี้เป็นวิธีกินของยายนะคะ ยาละลายไขมันของยายยายกินเวลาไหนคะ
ตอนจะนอน
ค่ะ ก็นั่นแหละอีกเหตุผลหนึ่งที่แนะนำให้ยายกิน ออยตอนเช้าก็คือยายกินยา ละลายไขมันก่อนนอนค่ะ เพราะว่าออยเขาห้ามกินร่วมกับยาละลายไขมันนี่คือความรู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เราหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพ เรื่องอาหารเสริมเนี่ยเราต้องรู้ลึกรู้จริง คิดแต่ว่าเป็นอาหารเสริมกินกินยังไงก็ได้ไม่ได้นะคะ ต้องศึกษาแล้วก็ถามผู้รู้ ผู้ที่เขามีประสบการณ์และรู้จริง ยายคิดว่าที่สุขภาพยาย มันเป็นแบบเนี้ยทุกวันเนี้ยในอายุ80ของยายเนี่ยยายคิดว่าสุขภาพยายเป็นยังไงบ้างคะ
ยายก็ ไปเห็นเพื่อนๆเนี่ยก็ อายุเท่ายายเนี่ยโอ้ก็แย่เหมือนกันเลยแต่ยายรู้สึกว่า หมอก็ยังบอกว่า จะหาหมออันขี้หลงขี้ลืมไหมอาจารย์ไม่ไม่ไม่ยายไม่หลงไม่ลืม หมอโอว่าเมื่อวานเนี่ย
หมอโอจะมายัดเยียดความหลงลืมให้ยายโอ้ยยายไม่ได้เป็นยายกินออยทุกวันจะไปหลงลืมได้ไงสมองดีจะตาย <laughs> ยาที่หมอให้ยายหยุดกินคือยาอะไรคะ
ยาความดันเนี่ยแหละ
ยาความดันใช่ไหมปกติ
อย่างละเม็ดละเม็ดบาดเดี๋ยวมาลดตัว มาลดอีก ตัวครึ่ง ว่า
คือยาตัวไหนที่ลดนะ ยาตัวไหนยาแก้ความดันหรือยาอะไรที่ลดนะ
ยาแก้ความดันอันนี้ยายจะเอาไปใส่กระถางต้นไม้อยู่นี่
ไหนไหนดูสิ คือปกติยายกินยาแก้ความดันนี่กี่ตัวถามเนี่ยนะคำถาม
ห้าตัว
5 ตัว แล้วทีนี้ลดลงไปอีกหนึ่งเหลือ4เหรอ
เหลือสี่เหลือสี่
เกี่ยวกับความดันอย่างเดียวนะที่พูดนี่ที่ถามนี่คือเกี่ยวกับความดันนะ
ใช่
ปาทิโท
เขาไม่ให้กินตัวนี้
ถึงว่าไตยายมันมีปัญหานะเนี่ยมันกินเยอะเกินไง ทีนี้ต่อไปนี้ยายก็ดูแลประคับประคองตัวเองนะ ออยอย่าให้ขาดเด็ดขาดหมดเมื่อไหร่รีบบอกทันที หมดใกล้หมดนะให้รีบบอกไม่ใช่หมดแล้วถึงบอกให้บอกยายรักออยไหมยายถามจริง
รัก ถ้าไม่ได้กินมันก็ขาดอะไรสักอย่าง